นะ พ้อกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel คือเก่าเนาะพี่น้อง ยามมื้อเช้า มื้อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 นะครับ กะออกมานาคือเก่าพี่น้อง ว่าสิมาเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่าฝนตกลัดพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนพุ้นละ เช้ามาแล้ว ตกใหม่อีกนะครับ เบิ่งแหน่พุ้น น้ำหม่องเกี่ยวแล้วนี่พี่น้องเอ้ย น้ำหงไฮ่นาเลย นี่ เห็นบ่ พุ้น น้ำพี่น้อง ก็ยังแต่เท่านั้นเนาะ ยังนิดนึงนะครับ เกี่ยวอีก เพราะว่าอยู่นี่เกี่ยวแต่ยามมื้อเช้าเอาเนาะ นี่ ตัวนั้นก็เกี่ยวแล้วแหละ สองมื้อแล้ว แต่ว่าก็ว่าสิกู้มื้อนี้ล่ะ แต่ว่าฝนตกมาบัดนี้มันสิบ่ได้กู้ซ้ำพี่น้องนะครับ ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะ เข้าสู่ฤดูแล้ง แต่ว่าฝนตกก็ดีไปอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้ต้นไม้ ผมก็เป็นห่วงต้นไม้หลายอยู่ มันบ่ได้ไปหดหลายมื้อเลยพี่น้อง ต้นไม้ซุมปลูกปีนี้เนาะ ปลูกวางเดือน ยามเกี่ยว เอ้ย ยามดำนาแล้วก็เพิ่งปลูกลงไปประมาณเดือนหนึ่งก็มีเนาะนะครับ มันก็เลยก็ดีอยู่ แต่ว่าบ่ดีแต่มันฮำข้าวนี่ล่ะนะครับ ฮำข้าวซุมเกี่ยวแล้วนี่เนาะ นี่ ก็บ่เป็นหยัง คันแม่นมันแห้งกว่านี้ เฮาก็สิเซอะผ่อนข้าวขึ้นมา เฮ็ดแบบตากไว้เทิงๆ เอาเนาะนะครับ ตากแดด ตาก เฮ็ดคือสมัยโบราณนะ มัดเป็นกำเป็นกำแล้วก็สิสั้นขึ้นเนาะนะครับ ห้อยไว้เอาซี้นะครับ ก็คือของนี่ ของลูกนี่ก็บ่ทันได้เกี่ยว เพิ่นก็ดีไปนะครับ ซุมบ่ทันได้เกี่ยวนี่เนาะ แต่ว่าซุมเกี่ยวแล้วนี่ก็สิยากแน่นะครับ คันบ่พลิกผ่อน บ่พลิกหยัง สองสามมื้อไปมันก็สิออกงอกเลยพี่น้อง ข้าวอยู่ในฟ่อนบ่คือข้าวอยู่ในต้นเนาะนะครับ ก็เป็นตาตกอีกอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เบิ่งแน่พุ้น ขี้ฝ้าเนาะ ขี้ฝ้า สภาพอากาศทั่วไปนะครับ นี่ โอ้ เบิ่งติละน้ำพี่น้อง <laughs> น้ำอยู่นำแจคันนาเนาะ นี่ พวกนกหนู พวกสัตว์ต่างๆ มันก็มีแฮงนะพี่น้อง ฝนตกใส่เนาะ มันสดชื่นเนาะ นะครับ แผ่นดินก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนเนาะ ต้นไม้ต้นนี้มันคือตายวะ มันเป็นหยังเนาะ นี่พี่น้อง มันเหี่ยวลงเหี่ยวลงนี่ เห็นบ่ ลำต้นมัน นี่นะครับ ต้นไอ้มะขามโมงต้นนี้ ผมสิได้ตัดเด้นี่ ตัดพี้แหละครับ ตัดใกล้เหง้าพี้มันป่งใหม่นะครับ เดี๋ยวให้ฝนลงผมจังสิตัดเนาะ นะครับ คันตายไปก็บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่า เพราะว่าเราปลูกถี่อยู่แล้วนะครับ ตายไปเขาปลูกใหม่ก็ได้ ต้นไม้ ตายแล้วก็ตายไป ปลูกใหม่ก็ได้เนาะ บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง ฝนตกลงมา โอ้ ถั่วแห่ก็ โอ้ย ดอกดกขนาดพี่น้องเอ้ย กำลังเป็นหมากน้อยนะครับ กำลังเป็นหมากน้อย โอ้ ถั่วแห่ลายเนาะ ถั่วแห่แบบฝักลายๆ เนื้อหลายๆ นะครับพี่น้อง นี่ จักหน่อยก็กินอยู่นี่ละบาดนี้ ปลูกไว้ห้าหกต้นอยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งปลาเนาะ ปลามันตื่นน้ำนะครับ น้ำ แล้วก็มีเป็ดตัวหนึ่งมันออกมาจากคอกเนาะ นี่ บ่จับมัน ให้มันอยู่นี่เลยนะครับ คันสิปล่อยหมู่มันออกมาเบิด คือแต่เก่าผมปล่อยอยู่นี่เนาะ มันสิกินข้าวเบิดก่อนนะครับ นี่ ปลา มันตื่นน้ำพี่น้อง มันอยากขึ้น เพราะว่าน้ำมันแห้งลงเนาะ ซุมพุ้นแห้งลงนะครับ เบิดฝนแล้วก็น้ำแห้งลงคุมื้อเนาะ เพราะว่าน้ำนี่มันระเหยมื้อละ 2 เซนนะครับ นี่ นี่ เห็นบ่ ไฮ่นี่ก็แห้งลงนะครับ พอดีเลยผมจะเอาไอ้นั่นมาปลูกใส่บาดนี้ เอาผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งแก้วเนาะ ผมสิไถเฮ็ดเป็นคูเป็นคู เฮ็ดจักห้าหกคูนะครับ นี่ เฮ็ดยาวๆ เลย ปลูกผักบุ้งแก้วใส่นะครับ นี่ล่ะ โครงการของผมอีกอย่างหนึ่ง พอน้ำมา มันกับผักบุ้งเขาก็ใหญ่แล้วนะครับ สามารถอยู่ได้สบายแล้วบัดนี้ ให้มันแห้งนะครับ ถ้ามันแห้งเนาะ ถ้าบ่แห้งก็เฮ็ดได้ครับ เป็นขี้ตมส่ำหนึ่งนี่พอดีเฮ็ด เฮาดำคือดำนานี่เนาะ กะนี่ละ สภาพอากาศทั่วไปมื้อนี้เนาะ กะส่ำนี้พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกเพิ่งหยุด วางประมาณชั่วโมงเนาะ นี่ตกแฮงอยู่เด้พี่น้อง มื้อเช้านี่ แข้งเปียกพุ้นละนะครับ เนาะ กะคงจะเอาสั้นๆ แค่นี้นะพี่น้อง มาอัปเดตเนาะ นี่ล่ะ มึงเนี่ย ใบไม้ป่งใหม่ขึ้นมา เขียวอ่อน ใบยุงก็ป่งยอดถอดยอดใหม่นะครับ ฮากเดินตลอด นี่ ต้นยางต้นยุงใหญ่ขึ้นซุมื้อซุมื้อพี่น้องนะครับ ไม้ 2 ปีเนาะ 2 เมตร 3 เมตร เกือบ 4 เมตรแล้วก็มีเนาะ ปลูกไม้ไว้พี่น้อง ปลูกอยู่ปลูกกิน ขิงข่าตะไคร้ ให้มีกินมีอยู่เนาะ อย่าเฮ็ดคันแทนาซื่อๆ โล่งๆ บ่แม่น บ่ได้นะครับ นี่ มีเบิดเลยไม้นี่พี่น้อง เต็มเบิดแล้ว สองข้างคันนี่ อีกปีหน้านี่ก็เพียงเอิกเพียงนี่แหละ นี่ยางไม้ซุมนี้นะครับ นี่ ก็นี่ล่ะ อยากให้พี่ให้น้องเฮ็ดแบบนี้ลองเบิ่งพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮามีความสุข มีนาเฮาก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เนาะ สร้างมูลค่าให้ที่ดินเฮานะครับ ดีกว่าสิให้มันคันแทนาว่างเปล่าซื่อๆ มันบ่งามดอกข้าวนะพี่น้อง ข้าวแฮ่งสิงามนะครับ เพราะว่ามันเป็นใบมันก็เป็นฝุ่นเป็นหยังให้พืชเฮา เห็นบ่ นี่ มันก็บ่ได้งามเด้พี่น้องนะครับ เมื่อมันใหญ่ขึ้นมาเฮาก็จัดการออกนำง่ามัน กิ่งมัน ตัดไปเฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่านได้เบิดนะครับ มันก็อยู่กับเฮาจัดการนี่ล่ะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ผมสิได้หาคลิปใหม่ๆ มาสู่พี่สู่น้องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ